ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
หัสบดีเงาอุมทะเสาละวิหาร ลุสวรรค์พุทธิกา
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
กรและ สุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูดาวเกตดาวอังคารดาวอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกร
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
น้ำภัยจากน้ำแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ 5 ราศีนี้นะครับในปี 2565 นะครับดวงที่ดีที่สุดนะครับดวงดีที่สุดนะครับเป็นจังหวะที่ดวงดีมากนะครับราศีแรกนั่นก็คือลัคนาราศีมีนนะครับในปี 2565 ในดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปทับดวงชะตาในรอบ 12 ปี เกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตานะครับราศีที่2นะครับดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนู โคจรโดดเด่นในรอบ 12 ปีนะครับนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับไม่ว่าบางท่านที่จะรอซื้อบ้านซื้อรถซื้อหลักทรัพย์นะครับหรือรอโอกาสในด้านของการงานหน้าที่งานต่างๆการงานจะขยับขยายขั้นตำแหน่งจะมาในปี 2565 นะครับ ราศีต่อมานั่นก็คือราศีพิจิกดาวพฤหัสโคจรโดดเด่นนะครับเข้าสู่มุมปุตตะเป็นเกษตราธิบดีชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินมากเลยทีเดียวเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่ดีมากในเรื่องราวของการเงินการทองราศีต่อมาคือลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสโคจรอยู่ในมุมปุตตะการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับสิ่งต่างๆที่ดีจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศี ตุลนะครับราศีต่อมาราศีกรกฎนั้นนะครับเป็นช่วงที่ดวงขยับดีมากและดียาวหลายปีเลยหลังจากปี 2565 ในช่วงกลางปีนะครับราศีต่อมานั่นก็คือลัคนาราศี เมถุนซึ่งจะขยับดียาวหลายปีเช่นกันนะครับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่ดีมากนะครับนะนี่คือดวงชะตาที่มีโอกาสที่ดีมากในรอบหลายปีที่จะได้กำลังของพฤหัสบดีแต่ชาวลัคนาราศีอื่นๆนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเช่นลัคนาราศีเมษนะครับจะมีโอกาสดีๆอยู่นะครับในเรื่องของการงานช่องทางรายได้ใหม่นะครับราศีใดไม่ได้กล่าวถึงก็ติดตามช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรไว้นะครับนะก็เห็นข้างหลังนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับนะท่านใดที่ เนี่ยก็ท่านใดไม่อยากได้ดวงวิชัยสงครามนะครับนะดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรนะครับอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับกำลังจะไปส่งนะครับ ดวงพิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเรานั้นนะครับ มาผูกรูปร่างนะครับ เป็นจักรราศีนะครับ ว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยขณะเกิดเนี่ยมีดาวอะไรบ้าง อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำอันนี้ผมใช้ การเขียนมือนะครับนะผมใช้หมึกดำเขียนทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณซื้อตามท้องตลาดบางทีคุณจะ ได้ของสำเร็จรูปเขามานะเขาใช้เครื่องทำนะ อันนี้ผมหาเวลาลงฤกษ์ให้ด้วยนะครับ ใช้หลักวิชาของวิธีของโบราณนะครับ ผมศึกษาโหราศาสตร์ผมศึกษาลายตำรานะอย่างที่ท่านใดที่รู้จากประวัติผมนะครับ ผมศึกมาตั้งแต่อายุ 12 ปีแล้ว ผมสนใจศาสตร์ด้านนี้ นะครับจนถึงปัจจุบัน แล้วก็การที่จะหาคนที่มาคำนวณดาวตรงเนี้ยนะครับ นี่คือสมผุดดาวต่างๆนะครับขณะเกิดของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตำแหน่งเนี้ยภูมิโมวุโธชีโวสุโกนะครับ ไปจนถึงมฤตยูเกต คือเป็นดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันองศาดาวตรงนี้ นะครับนะแล้วก็การคำนวณตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับ คุณมั่นใจผมได้เลยนะ ว่าผมคำนวณให้คุณถูกแน่นอน ผมศึกษาโหราศาสตร์ถ้าคุณไม่เชื่อ ผมจะไปเชื่อใครนะไม่ใช่ไป search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมศึกษามาตั้งแต่อายุ 12 นะครับไม่มีใครบอกความจริงคุณหรอกนะแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่คุณไปได้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะคุณต้องเชื่อผมผมศึกษามาตั้งแต่อายุ 12 นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ คุณก็ต้องเชื่อเลยคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์อย่างผมมาตั้งแต่เด็กนะครับผมไม่ใช่เรียนรู้แค่แบบไปศึกษาจากอาจารย์นี้แล้วผมเอามา สอนเอามา ทายดวงนะ ผมเป็นคนที่เรียนรู้จากดวงจริงด้วยนะครับ ผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแต่อายุ 12 นะครับ ผมจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นหรอกอาชีพหมอดูเนี่ยนะครับผมอาชีพแต่ก่อนเนี่ยผมทำ วิศวกรของเอกชนทำงานด้านสถิตินะครับ แล้วก็เป็นข้าราชการครูด้วยนะครับนะตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะดังนั้นแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับดังนั้นเราเนี่ยท่านใดอยากได้ดวง พิชัยสงครามราคาค่อนข้างถูกนะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ทันครอบจองมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเขียนมือแล้วก็คำนวณสมมุติองศาดาว ผมไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณ ผมไม่ได้ใช้ เป็นลักษณะของการ print screen นะอันนี้ก็คือการเขียนมือทั้งหมดนะครับ ใช้หมึกดำสวยมากนะอยากได้ของดีๆนะครับไปบูชานะดวงพิชัยสงครามคือเป็นดวงเรานะครับ แล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาเรียกว่าอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนบาลา อุ้มดวงอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเป็นคาถาอิติปิโส8ทิศนะครับ ตรงนี้รอบข้างตั้งแต่อิราชาคตะราสาตีหังจโตโรทีนางปีสัมละโลปูสัตพุทธนะครับนะแล้วก็ผมก็ใส่
นี่จะมีอุณาโลมนะครับเนี่ยอุณาโลมรอบอุ้มดวงเราไว้อยู่นะครับอุณาโลมคืออะไรเนี่ยยึกๆเนี่ยที่คุณเคยเห็นเนี่ยเป็นยันเนี่ยอุณาโลมคือเป็นเครื่องหมายยันเป็นจุดสุดยอดของยันนะเป็นยันโบราณเป็นยันตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกตั้งแต่ อารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นยันตรงเนี้ยนะมีมาแต่โบราณกาลคือก่อนตั้งแต่เกิดประเทศไทยอีกนะครับนะถ้าคุณไปศึกษาจริงๆอ่ะต้องเชื่อผมนะผมศึกษาจากการวิจัยมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วคาถาตรงเนี้ยไม่ใช่อภินิหารใดๆถ้าคุณทุกครั้งที่คุณสวดบูชาเป็นการสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบูชาดวงคุณนะครับก็จะอบอุ้มดวงคุณไว้นะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ฉัตรเนี่ยนะครับฉัตรด้านข้างเนี่ย นะครับนะฉัตรตรงเนี้ยซ้ายมือขวามือเนี่ย มาเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาสบาทจันทร์เท่านั้นถึงจะเขียนได้นะครับแล้วก็เขียนเนี่ย อันนี้เขียนจากคำนวณเองนะไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมรับรองความสามารถผมได้นะครับนะก็คือท่านใดอยากได้เนี่ยนะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะผมไม่ใช่ว่าอาชีพหมอดูอย่างเดียวผมเป็นทั้ง วิศวกรเอกชนเก่าเป็นทั้งข้าราชการครูเก่านะครับนะก็ผมเป็นคนสนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงก็อยากได้ให้ของดีไปนะท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมาที่worayano1เนี่ยวันนี้ผมกำลังจะไปส่งให้เขาพอดีครับนะก็เลยมาแนะนำนะของสวยๆให้นะครับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สอนวิชานี้เลยที่ผมใช้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ15ผมเก็บสถิติมาตั้งแต่อายุ15ผมจดไว้หมดผมดูดวงใครจนถึงวันนี้ นะครับแล้วท่านใดจะสงสัยผมว่าเป็นหมอดูได้ไงคือผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้อย่างผมเคยเล่าในคลิปผ่านๆมาแล้วนะผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ไม่เคยเชื่อเรื่องดูดวงแต่ผม ใช้ทำนายเพื่อนแล้วมันตรงตอนอยู่ม.4 นะครับคุณพ่อผมสอนมาก็คือเป็นหลักวันเดือนปีเกิด นะครับจริงๆอ่ะ ผมมีความรู้หลายศาสตร์นะทุกวันเนี่ยผมศึกษาหลายศาสตร์จนมีความเชี่ยวชาญหลายศาสตร์นะที่พูดคำว่าเชี่ยวชาญคือผมสามารถเอาศาสตร์ตรงนั้นมาทำนายดวง ผู้คนได้นะครับนะก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับนะแล้วก็เป็นสัตตเลขชั้นสูงนะครับผมใช้คำว่าชั้นสูงเพราะว่าผมเก็บสถิติมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างคัมภีร์ที่ผมจะสอนนี่ก็คือคอร์สนี้จริงๆจะเปิดหลายคอร์สอยู่เอาคอร์สนี้ก่อนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำให้เตรียมข้อมูลให้ แต่จริงๆอ่ะสอนได้ตลอดนะครับสัตตเลขชั้นสูงโดยเรียนผ่าน49ดวงจริงนะครับไม่ใช่ว่าเรียนแค่49ดวงนะคือผมจะเอาหลักวิชามามอบให้กับคุณเลย นะครับเอามาเรียนผ่าน49ดวงนี้นะครับนะก็คือเอาสูตรมาให้คุณอ่ะเหมือนสูตรคณิตศาสตร์สูตรให้คุณอ่ะคุณต้องทายแบบนี้นะคุณเจอดวงแบบนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากลั่นกรองเป็นหลักวิชานะครับหลักสูตรนี้นะครับจะรวบรัดและเร่งด่วนและก็แม่นยำ นะครับไม่ใช่เรียนไป100 ชั่วโมงแล้วเรียนจบแล้วคุณทำนายไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหมายถึงว่าผม
ผมวางคอร์สไว้ว่าคุณเนี่ยจะต้องใช้สูตรผมเนี่ยไปทายแบบนี้นะ ทายเน้นทายอนาคตนะคอร์สนี้พื้นดวงใครก็ทายได้คือเน้นทายอนาคตนะครับเป็นคอร์สสัตตเลขชั้นสูงก็คือใช้วันเดือนปีเกิดนะครับนะคือเลข1ถึงเลข7เนี่ยเอามาทายอนาคตผู้คนใน1ปีสามารถทายได้ถึง30 40 50 60เหตุการณ์เลยใน1ปีว่าจะเกิดอะไรบ้างแล้วแต่รายละเอียดของดวงใครจะเกิดอะไรมากนะหรือน้อยแต่ว่าเราสามารถทายคนอื่นได้ก่อนโดยที่เขาไม่ต้องถามอะไรเราเลย นะครับเวลาผมดูดวงส่วนตัวเหมือนกันผมก็จะไม่ให้เขาถามให้แค่มันมีเกิดผมก็จะทายก่อนแล้วก็ ช่วงเขาถามผมค่อยให้รายละเอียดประกอบแล้วก็เราก็แปลดาวตอบคำถามเขาแต่ในที่นี้คุณก็จะได้ทายได้เหมือนผมก็คือว่าคุณจะทายเขาก่อนเลย 20-30 ข้ออนาคต1ปีดูดวงตัวเองด้วยก็ได้1ปีล่วงหน้าจะเกิดอะไรดูดวงคนรักก็จะเกิดอะไรนะครับเป็นหลักสูตรสัตตเลขนะครับไม่ใช่หลักสูตรโหราศาสตร์ไทยไม่ใช่หลักสูตรโหราศาสตร์สากล เป็นหลักสูตรสัตตเลขชั้นสูงที่ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานับหมื่นดวงซึ่งคุณจะหาที่ไหนไม่ได้คุณดูหนังสือตำราตามท้องตลาดเนี่ยก็ มันเป็นพื้นนะครับแต่ข้อนี้ผมจะให้ประสบการณ์จริงนะอย่างโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ภารตะอะไรอยู่เนี่ยที่คุณไปเรียนมาที่ไหนก็ตามถ้าคุณมีไปเรียนกับอาจารย์เก่งแค่ไหนคุณไม่มีประสบการณ์ดูดวงเยอะคุณก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าศาสตร์มันคือหลักวิชานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าการเรียนดูดวงคุณเรียนมา50ปี40ปี30ปีแล้วคุณจะเก่งมันไม่ใช่ มันหมายถึงว่าคุณมีลูกดวงเยอะขนาดไหนคุณเก็บสถิติได้เยอะขนาดไหนนะครับนะคุณจึงจะทายได้แม่นยำนะครับเพราะนั้นแล้วคุณจะไปลองผิดลองถูกทำไมคุณมาเรียนกับผมสิครับนะเรียนแล้วผมพร้อมถ่ายทอดผมมีความเป็นผู้รู้สูงผมไม่กักวิชาเหมือนใครบางที่ก็จะกักวิชาคุณนะแต่ผมจะให้หมดเลยนะเฉพาะวิชานี้นะจะให้หมดเลยเนี่ยนะสัตตเลขชั้นสูงที่ผมกลั่นกรองออกมาเป็นคำพยากรณ์ได้เลยนะครับ เมื่อรวบรัดเร่งด่วนแม่นยำแล้วยังมีความพิเศษอยู่ตรงที่ผมเนี่ยเป็นหมอคุณจะได้เรียนกับหมอดูจริงได้เรียนวิชาจริงได้เรียนเรื่องจริง นะครับหมอดูจริงคือผมเป็นหมอดูมานะครับนะผมเป็นหมอดูมาไม่พอนะผมยังเป็นครูมาก่อนเป็นข้าราชการครูด้วยนะครับและผมก็เป็นวิศวกรด้วยนะครับวิศวกรเชิงสถิตินะครับนะแก้ปัญหาโรงงานลดต้นทุนมาหลายล้านแล้วนะครับนะก็คือ คุณได้เรียนทั้งกับหมอดูได้เรียนทั้งกับครูสอนคุณได้แน่นอนนะครับนะแล้วก็ได้เรียนทั้งกับวิศวกรนะครับผมก็มีวิธีการเก็บข้อมูลเชิงสถิติของผมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจงมั่นใจได้เลยว่านะครับ นะผมเก็บข้อมูลมาแม่นยำแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจบวิศวะมาผมเรียน สายคือเอาง่ายๆคือผมทำงานสายวิเคราะห์การออกแบบการทดลองอ่ะคือใช้สถิติชั้นสูงนะครับสร้างตัวแบบการทดลองต่างๆนะครับมากมายนะครับแล้วแก้ปัญหาโรงงานมาคือลดต้นทุนให้เขาที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้เป็น30ปีก็คือไปแก้ให้เขาปีเดียวได้ฉะนั้นแล้วเนี่ย เชื่อมั่นในตัวผมได้เลยว่าคุณเรียนกับผมคุณได้แน่นอนนะครับนะก็คือคุณได้หมอดูจริงวิชาจริง และก็เรื่องจริงก็คือเรียนจาก49ดวงนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย นะครับจะเสียเวลาทำไมนะครับบางทีไปเรียน แพงแล้วก็ยังทำนายไม่ได้นะมาเรียนกับผมเนี่ยคุณทายได้เลยอันนี้เป็นการทายแบบส่วนตัวนะไม่ทายแบบกว้างๆนะทายส่วนตัวแบบชัดเจนเลยว่า1ปีจะเกิดอะไรได้บ้านได้รถได้อสังหาแต่ง ได้แฟนได้คนรักนะครับหรือว่าย้ายที่อยู่หรือไปต่างประเทศได้อเมริกานะครับเดินทางบ่อยทายได้หมดนะครับหรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะบอกได้หมดจะได้เงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยบอกได้หมดนะครับนะท่านใดสนใจเรียนก็ติดต่อเข้ามานะครับตอนนี้รุ่น3นะอันนี้คือรุ่น3นะครับเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมีดวงเยอะเวลาผม49ดวงเนี่ยผมเยอะดวงผมหลากหลายมากนะครับผมจะเอาดวงไหนมาสอนคุณก็ได้